ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเงินไม่ได้ ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน ไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเงินไม่ได้
เพื่อนๆดูนี่นะ อันนี้คือคลองรอหนึ่งนะครับ นี่คือขนาดมีคลองรอหนึ่งนะ ยังทะลักขนาดนี้นะครับผม คือถ้าไม่มีคลองรอหนึ่งเนี่ย คือชิบหายนะครับ ดูดิ โอ้โห นี่คือคลองรอหนึ่งนะ ฝั่งนู้นด้วย นู่น โอ้โห แล้วดูดิ โอ้โหทะลักกันแบบ ลากกันป่าเถื่อนมาก ครับ ตรงนั้นคือเดินสัญจรไม่ได้แน่นอนครับ เพราะตรงนั้นเป็นถนนนะ ดูทอดยาวไปตรงนู้นนะครับ คือจะล้นคลองอยู่แล้วอ่ะ คือสุดมาก ตรงนี้นะครับ ถนนก็น้ำท่วมแล้วนะ โอ้ นี่ขนาดคลองรอหนึ่งนะเนี่ย